สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้มาพบกับพี่เกษตรนะคะ เช้าๆพี่เกษตรจะพาเพื่อนๆนะคะ มาชมพริกหยวกนะคะ อันนี้จะเป็นพริกหยวกนะคะ หรือพริกหนุ่ม พี่เกษตรใช้แนวชีวภาพเลยนะคะ จะใช้ปุ๋ยหมักจาก เศษอาหารต่างๆ ที่อยู่ในครัวเรือนของเรา แล้วก็ พืชผักนะคะ มาหมัก ไว้ใช้ในสวนของเรานะคะ ส่วน โรคแมลงนี้เราก็จะใช้เป็นเกี่ยวกับ ยาฉุนนะคะ หมักกับ เหล้าขาวไว้1คืนนะคะ แล้วก็นำมาฉีดพ่นพี่เกษตรนี่จะฉีดพ่น ช่วงประมาณ6 โมงเย็นขึ้นไปนะคะ แต่ถ้าเกิดฉีด เกี่ยวกับธาตุอาหารต่างๆเพื่อให้พืชได้ กิน สารอาหารต่างๆทางใบนะคะ จะฉีดช่วง6 โมงเช้าขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า ใบของเขาน่ะจะเปิด ปากใบ แล้วก็จะฉีดข้างล่างขึ้นไปนะคะ คว่ำ ขอโทษค่ะหงายหัวฉีดนะคะ ขึ้นแล้วก็ให้ละอองของเขาพุ่งขึ้นจากด้านล่างนะคะ ก็จะสลับสับเปลี่ยนกับสูตรน้ำส้มควันไม้นะคะ พี่ก็จะปลูกอยู่หลายอย่างนะคะ ในสวนของพี่เกษตรจะปลูกแบบ ผสมผสานทำโครงการของพ่อหลวงนะคะ ปลูกทุกอย่างที่เรากินเหลือแล้วเราก็นำไปขายเพื่อสร้างรายได้ในครอบครัวนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นมะละกอนะคะ พันธุ์แขกดำ กับบรรยากาศช่วงเช้าๆนะคะ ฟังเสียงนกร้องที่สวนของพี่เกษตร อันนี้ก็จะเป็นข้าวโพดแป้งนะคะ ก็จะมี ระบบน้ำนะคะ ไว้ในสวน ที่มองเห็น อยู่นั่นนะคะ ที่มีเสา แล้วก็ท่อ PVC ตั้งไว้เพื่อเวลาฝนไม่ตกก็จะได้ติดสปริงเกอร์นะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะที่ สดชื่นนะคะ เก็บมาให้น้องๆได้ดูนะคะ ข้าวโพดแป้งหรือข้าวโพดอาหารสัตว์ ข้าวโพดข้าวเหนียวนี่ก็จะอีกอย่างหนึ่งนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นกะเพรานะคะ อันนี้จะเป็นกะเพราใบเล็กนะคะ แต่ว่าจะ มีรสชาติหอมนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นใบยี่หร่า รสชาติเผ็ดร้อนนะคะทุกคน วิธีการปลูกก็ไม่ยากนะคะนำกิ่งของใบยี่หร่าปักชำ ในดินที่มีความชื้นพอเหมาะนะคะทุกคน ส่วนนี้ก็จะเป็นใบนางรักนะคะ จะมีกลิ่นหอมเฉพาะ ตัวของเขาเลยนะคะ จะใส่แกงหน่อไม้หรือแกงเลียง กินกับขนมจีน นี่ก็สามารถนำไปปักชำได้นะคะ เราก็จะหักกิ่งอยู่ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เด็ด ยอดของเขาให้เหลือแค่ยอดนะคะ แล้วก็ปักในดินที่มีความชื้นอย่างที่พี่เกษตรได้กล่าวไปนะคะ ถ้าว่ายิ่งออกดอกนะคะเขายิ่งหอมและรสชาติดีมากๆเลยค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็น มะเขือพวงนะคะไร้หนาม อันนี้จะใช้เป็นน้ำหมัก จากเศษปลานะคะมาฉีดพ่น ก็จะออกดอกให้พี่เกษตรอย่างสม่ำเสมอนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมะรุมเบานะคะกำลังออกดอกเลยค่ะ แกงส้มนี่นะคะโอ้โหลำแต๊ๆเลยค่ะ ก็จะปลูกแบบผสมผสานนะคะ เพื่อเราจะได้มีผักไว้ทาน ในครัวเรือนของเรา อันนี้ใบมะกรูดใบใหญ่ ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ ช่วงเช้าๆ ช่วงเช้านี้พี่เกษตรก็รอส่งผักนะคะ แล้วก็ปล่อยน้ำ ใส่มะเขือใส่ผักในสวนนะคะ ช่วงเช้ากับประมาณ4 โมงเย็นนะคะ ช่วงนี้ที่สวนของพี่เกษตรนะคะมะม่วงต่างๆก็จะราคาถูกค่ะ พี่เกษตรก็เลยดัดแปลงมาดองใส่โอ่งไว้นะคะ เพื่อ จะได้มีทานนานๆอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักนะคะที่พี่เกษตรได้ปลูกใส่กระถางไว้นะคะ อันนี้ก็ผักปังนะคะ ปลูกใส่ถุงดำไว้ค่ะ ส่วนนั้นก็จะเป็นไม้ดอกไม้ประดับนะคะ เวลาพี่เกษตรเครียดๆเข้ามานะคะ จากงานหรือว่าปัญหาเรื่องต่างๆ ก็จะมานั่ง อยู่กับต้นไม้ที่พี่เกษตรได้ ปลูกใส่กระถางนะคะ ก็จะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักชีใบเลื่อยนะคะ ที่พี่เกษตรซื้อมาจากตลาดนะคะ พอเราตัดทานแล้วเราก็เอาส่วนรากนะคะ มาปัก ชำใส่กระถางไว้ค่ะ ก็จะ ออกมาประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวนะคะ ที่พี่เกษตรได้ปลูกใส่ถุงดำไว้นะ เดี๋ยวพี่จะเอาไปใส่อ่างปลานะคะ เพราะว่าเนื่องจากเมื่อก่อนนี้พี่เกษตรทำนา ก็จะนึกถึงภาพบรรยากาศตอนเราทำนานะคะ เผื่อเด็กๆหรือลูกหลานมา เขาจะได้เห็นว่านี่คือต้นข้าวนะ อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นพริกในกระถางหรือในแก้วนะคะ เนี่ย เศษ แก้วหรือเศษขวดอะไรต่างๆ เราก็สามารถนำมา เพาะปลูกพริกหรือต้นไม้ได้นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นกระชายนะคะ ที่พี่เกษตรได้ปลูกใส่ แก้วโอ่งไว้นะคะ สำหรับน้องๆที่ มีพื้นที่ไม่มากก็นำมาปลูกใส่แก้วไว้แบบนี้ได้นะคะ ค่ะพี่เกษตรก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ผิดพลาดประการใดพี่เกษตรก็ขอ อภัยในหน้าที่นี้นะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ